สองหนึ่งเอา
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความสะอาดบ้านกันค่ะ นี่คือขยะที่เราทิ้งเอาไว้เราต้องมาเก็บให้สะอาดด้วย เพื่ออยากให้บ้านสะอาด เราก็ต้องเก็บกวาดเอง เพราะไม่มีใครช่วย วันนี้พอเราเก็บกวาดเสร็จเราจะได้ไปเที่ยว
ช่วยพ่อแม่ทำงาน
เที่ยวที่จัมโบ้เป็นค่าที่เราช่วยกับพ่อกับแม่ทำงาน ถ้ามันกวาดใส่ไม่ได้ก็เก็บใส่เดี๋ยวค่อยไปล้างมือ
เอา
น้องๆพี่ๆมาช่วยพ่อกับแม่ทำงานด้วยนะคะ พ่อกับแม่ทำงานเหนื่อย ดูแลเราเป็นอย่างดีจนเราโตมา พ่อกับแม่รักเราที่สุดเลย อย่าไปคิดชั่วกับพ่อกับแม่ เราต้องเก็บกวาดให้สะอาดเลย เศษขนมที่เราทิ้ง เราต้องควรมาเก็บ เราเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันต่อเลย มีน้องหมานอนอยู่ด้วย <laughs> โอ๊ย มาทำอะไรตรงนี้ โอ้ อย่าเพิ่งไปกวนน้องเลยให้น้องนอนก่อน แล้วเราก็จะเก็บขยะข้างๆน้อง